นี่คือภาพของตัวลูกนะครับ เอส ห้าสิบ แซด สองศูนย์สองสี่ กราฟเขามีให้เท่านี้ครับ ไม่สามารถที่จะวางเป้า retracement ได้ รายสี่ชั่วโมงนะรายสี่ชั่วโมงเอ่อในรายสี่ชั่วโมงเนี่ย เราก็ label นะครับ ตั้งแต่จุดต่ำสุดไล่ขึ้นไป A B C X เป็นฟอร์มเดียวกับตัวแม่ เซ็ตห้าสิบ เลยครับ ต่างกันที่เป้าของ ฟิบานาชีที่เราวางนะครับ ตัวแม่เนี่ยเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาอยู่ที่ยอด C พอดีเลยนะครับ แต่ตัวลูกเนี่ยย่อเป็น X ย่อเป็น X ก่อนที่จะถึงเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามทฤษฎีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มี X แล้วก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นไปแล้ว A เนี่ยนะครับ A ตัวแรกเนี่ยไปชนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นเป้าของ Double นะครับ ผมมองว่าเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันมีนัยยะที่สำคัญมากๆนะครับ น่าจะเด้งแหละนะครับ เพราะว่าตัวแม่เนี่ยก็ชน retest หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นเป้าที่สำคัญกว่ากว่าคลื่นย่อยตัวนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่น่าไล่ขาขึ้นต่อไปแล้วนะครับ คือถ้าใครไล่มาตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยนะครับ เก็บสะสมกำไรมาตั้งแต่ข้างล่างเนี่ย ผมมองว่าหยุดได้แล้วนะครับ ปล่อยให้เขาไล่กันต่อไป แต่เราควรหยุดได้แล้วนะครับ ถอนตัวเมื่อยังอยู่ในจุดที่มีความได้เปรียบ เรามาเริ่มกันที่ราย week ก่อนนะครับ ในราย week เนี่ยจากยอด เอ็กซ์ ห้า นะครับที่ผมชี้ก็ประมาณต้นต้นปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ลงมาเป็น A แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ C นะครับ C สีน้ำเงินนะครับ ดีกรีสีน้ำเงิน หลังจากนั้นก็เด้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน time frame ให้เล็กลง จาก week เปลี่ยนมาเป็นเป็น daily นะครับ ในราย daily เนี่ยนะครับ เราดูตรงคลื่นย่อยของ C สีน้ำเงิน ก็ลงมาเป็น A B C สีแดงนะครับ แล้วก็ C สีแดงก็จบขึ้นไปข้างบนนะครับ เราจับเป้าหมาย retracement ก่อนเลยตั้งแต่ยอดนะครับ ยอดนี่ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ โดยประมาณนะครับ แล้วจับเป้า retracement ก่อนเลยครับ ดูว่า ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ในเซ็ตห้าสิบตัวแม่เนี่ยนะครับ ขึ้นมาชน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราเปลี่ยน time frame ตอนนี้เป็น daily นะครับ ลองเปลี่ยนมาเป็น สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงก็คือลงมาดูคลื่นย่อยนะครับ ที่เขาขึ้นมาเป็น A B C X นะครับ เป็น A B C X ที่ไปย่อยอยู่ในคลื่นลูกที่สามนะครับ แต่กรณีนี้เรายังไม่สนใจคลื่นลูกที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เราสนใจแค่คลื่นที่เป็นคลื่น non standard ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราจับเป้าของ non standard ในภาพนี้ เวลาจับก็จับแม่นๆนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาตรงนี้ เป้า double เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ double zigzag ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออยู่ที่ยอด C เนี่ย C ตัวที่สองตัวเนี้ยเป๊ะๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเทรนด์เขายังไม่จบนะครับ ก็คือสร้าง X ตัวที่สองก็คือน่าจะมี triple แล้วล่ะนะครับ น่าจะมี triple แล้วแหละ แต่ว่าเป้าหมายที่สำคัญอันดับอันดับหนึ่งเลยอะนะครับ ก็คือเป้า retracement จากภาพใหญ่เมื่อสักครู่ที่เราย่อยลงมานะครับ ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ชนแล้ว ผมมองว่าเดี๋ยวเด้งนะครับ เด้งตรง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ อาจจะเด้งเป็น B แล้วก็ C ตัวสุดท้ายขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีเป้า triple หนึ่งหกหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รออยู่นะครับ จริงๆแล้วเป้า triple เนี่ยได้จนถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างบนนะนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าจะวางกลยุทธ์การลงทุนเนี่ย ผมมองว่า ถ้าจะไล่ขาขึ้นต่อนะ เราต้องลด position sizing เราลงมาให้น้อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันจะจบเมื่อไหร่ก็ได้นะ จบโดยที่ยังไม่ครบ สาม ชุดก็ได้นะครับ คือจะจบเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันมีมันมีโอกาส มันจะมี A B C ชุดที่สามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลง label ให้ให้เลยอ่ะตัวนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าเรามองภาพเนี้ยมันก็จะมีย่อเป็น B อีกหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปเป็นคลื่น C นะครับ ก็อาจจะเนี่ยเก้าหกหกเนี่ยแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือไม่น่าไล่แล้วไม่น่าเล่นแล้ว แต่ถ้าจะเล่นก็คือต้องลด position sizing ให้ให้เล็กลงมามากที่สุดนะครับ เพราะเพราะถือว่ามันได้ผ่านช่วงของเทรนที่แข็งแกร่งมาแล้ว ตอนนี้มันเข้าสู่ระยะของปลายเทรนแล้วนะครับ เราต้องวาง money management position sizing ตามสภาวะของเทรนนะครับ ตอนนี้อยู่ช่วงปลายเทรนก็เล่นให้น้อยที่สุดนะครับ แต่ผมว่าเด้ง ผมว่าเด้งตรง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับ